ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม อืม ลืม ต่อไปนะ The Baby in Yellow นะครับ ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งไปเห็นว่ามันมีอยู่ใน Google Play ด้วย ผมก็เลยจะมาลอง speed run ดูหน่อย ผมว่าผมจะมา speed run กับเด็กนี่ละ เปิดกล้องด้วยดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวคนคิดถึงผม <laughs> มั้ง อาจจะ โอเคได้ละทุกคน มันค้างเลยอะทุกคน ขออนุญาตปิดนะ มันแหลกเลยอะหลังจากที่ผมอันเนี้ย yes ผมว่าผมไปดีกว่า ไม่ <laughs> ผมจะไม่มีวันทำอย่างนั้น ผมต้องขอไปก่อน โฆษณาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่โดนโฆษณาแล้วค่ะ แล้วมาขาย ผมจะมา speed run ให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าผมเพิ่งเล่นเกมนี้ ไม่รู้ ผมเห็นพี่ทุกคนเขาเล่นกัน แล้วพอมาผมกำลังจะหาเกมมาเล่นดู ผมก็มาเจอเกมอันเนี้ย <laughs> The The Yellow The Baby in Yellow ผมก็เลยจะมาลองเล่นดู เมื่อก่อนผมเคยเล่นแล้วนะ แต่ผมไม่ได้อัด อีเด็กเวล หืม ลองใส่หน่อยแล้วกัน no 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 ติดลิขสิทธิ์ Pick up the piano music อันนี้เหรอ อันนี้ ไม่ใช่อะ Speed run time No ฮ่าฮ่าฮ่า อืม บรรยากาศ หึ แม่ แม่จ๋าช่วยหนูด้วย โดนเด็กแกง ฮุช เมื่อกี้แกทำอะไรฉันเมื่อกี้ ตาเจ้าอะ ไปเลย ทำไมมันเป็นหน้าจอแบบนี้วะ กด เอ้า เสียงซาวหาย อะ no ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะคะทุกคน มันมาเอง ไม่ได้สินะ นี่เหรอ ถูกทางแล้วใช่ไหม หืม คืออะไร What เดี๋ยวนะ ผมว่าแปลกๆนะ ทำไมมันต้องใช้กุญแจ ตู้เซฟสมิธ บี อ่านชื่อไม่ออก หนึ่งเจ็ดหรอ อืม อันนี้ปะ มันไม่เปิดรหัสอะ อะ เราถูกเฉย ที่จริงผมก็เคยเล่นแล้วแหละ แค่ทำคอนเทนต์ ผมแค่ต้องการทำคอนเทนต์ เดี๋ยว ไป เอ๊ะ เมื่อกี้เด็กคนเมื่อกี้มันเห็นเราหรือเปล่า Jesus อือหือ ผมจะมา speed run ฉากนี้ให้ทุกคนดู เพราะว่า Holy shit คือฉากนี้ผมหัวใจเต้นแรงมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนกันอยู่นี่ มันมาแล้วไม่ทันแล้วลาก่อนโลก มาดิครับ คือผมต้องทำไง อ้าว แน่ทุกคนดู เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ผมรู้แล้วทุกคน ผมต้องเลือกกุญแจอันบนก่อนเว้ย หรือมันไม่เกี่ยววะ อ๋อผมรู้ละ ผมต้องเลงก่อนเว้ย ผมจำเป็นที่จะต้องเลง อุ้ย Holy shit อุ้ย shit อ่าทุกคนผมตายแน่นอนเลย โฆษณามาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อีกรอบ ทุกคน ผมลืมอัดคลิป ใช่ฮะทุกคนผมลืมอัดคลิป ผมจะไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่า เราข้ามมาถึงจุดนี้ยัง แต่ถ้ามันมีโฆษณาขึ้นผมจะไม่สน และผม จะรีบ อันนี้ ผมจะไม่สนว่าจะมีโฆษณาอะไรมาขัดขวางก็ตามผมจะเล่นทันที เดี๋ยวนี่มันฉากเดิมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ฉากเดิม กดเลือกฟรีอัน ผมไม่รู้ว่าอนาคต เกมนี้มันจะเป็นยังไง มา ผมลืมอัดคลิปตอนนั้นผมได้ทำการ ผมจะลอง speed run นะครับทุกคน บางฉากผมอาจจะไม่กลัว แต่ผมก็คราวนี้ ผมเป็นพี่บีเลี้ยงที่ใจ ที่ใจ ที่ใจไม่ดีมาก ไม่ใจดี <laughs> ผมจะลากไอ้คนเนี้ย ไปนอนที่อื่นเลย แล้วจะมาลองดูกันว่า มันจะได้ไหม คือผมหมายถึงว่า ผมจะวางไว้ตรงนี้ เนี่ย ผมจะทำแบบเนี้ยดู โอ้แมว รัน เนี่ย ผมกลัวฉากนี้มาก เพราะว่ารูปภาพมันเหมือนผมหลอนเองหรือเปล่า ผมจะ speed run ผมไม่กลัวแล้วทั้งสิ้น เพราะผมเคยโดนมาแล้วรอบหนึ่ง โอ้โห I don't care. Easy. ผมจะลองอยู่ตรงนี้ดูนะ ว่ามันจะ jump scare ประตูผมยังไง หรือว่ามันจะไปด้านซ้ายแทน โอเค มันไม่ไป แต่ว่าด้านหลังผมมีอะไรตามมา เดิน อย่าสิ เราทำแบบนี้ไม่ได้ ทำฉันเอาไว้เมื่อกี้ ผมจะ speed run ซ้ายบนบอกว่า เด็กน้อยเหนื่อยมาก แต่ผมไม่แคร์ เพราะผมโดนมา มารอบหนึ่งแล้ว แล้วมันก็ jump scare ผมด้วย อาจจะมีแมวอยู่ก็ได้ ผมตามหาแมว อีกาผมก็ตกใจตอนนั้น โอ้ย หยุด อีกามัน มันเกี่ยวข้องอะไรกับอันนี้วะ อะ ตรงนี้มีแมวนะครับ แต่ผมเก็บไปละคราวที่แล้ว หรือว่ามีแมวอยู่แถวนี้ก็ ผมหาไม่เจอ ถ้าใครรู้ว่ามันมีแมวอยู่ตรงไหนก็บอกด้วยนะครับ เพราะผมจะลองเก็บทั้งถึงสิบสองเลย ไปทางนี้ไปทางนี้ แมวแมวแมวไม่มี โอเค ผมอัดยัง โอเคอัดแล้ว หนีไปน้อยเจ้ากระต่าย นายไม่ใช่แค่คนเดียว เพราะยังที่นี่ยังมีที่เหลืออยู่ แล้วก็ฉันสแกน มาละ ไหนดูสิ มีอะไรมาใหม่บ้าง ดูก่อนดิ อัดคลิปยัง <laughs> โอ้ย โฆษณามาอีกแล้ว ทำไม ต้องการจากฉัน ดูวิญญาณเหรอ ทอยบ็อก แบ็คไวท์คืออะไรวะ ออต้าโล ไหน ขอลองหน่อย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อ๋อ โอเค Big Head ฮะ No hat อ๋อ หมวก อ่ะ ผมใส่อันนี้ ไม่เอาอ่ะ หมดขาวดำ ผมก็เก็บไปแล้วนะครึ่ง แต่ผมเหมือนจะไม่ได้แฮะ เนี่ย ด็อกเตอร์กิฟผมอยากได้มาก หรือว่าผมต้องไป search เอา ตกใจ เอานี่ตายด้วย อู้ถุงเท้าของพ่อ โอ้ผมจะลองทำการทำภารกิจหน่อย โอ้ ขวดนม อ๋อ ลืม See the baby ไม่ ผมจะทำแบบนี้เลยเพื่อความง่าย เอาเด็กไปนอน เอ๊ะ ประตูมันเปิดเหรอตอนแรก โอ้ shoot เดี๋ยว เอ็งมาได้ไงเนี่ย
Across the they but the prince.
ถ้าฉากนี้ผมเอาตุ๊กตาแมวให้ไปแล้ว แล้วผมไม่ผ่านแสดงว่า <laughs> ที่ผมให้แมวไปเมื่อกี้คือไม่เกี่ยว ทำก่อนหน้าไม่ได้ใช่ไหม ไหน ได้ยัง ไม่ได้แฮะ เนี่ยฉันอะอะโอ้ตุ๊กตา No ผมแค่อยากกะ ยังไม่เอาหน้ายังไม่อันนี้อีกเหรอ เฮ้ย ฉันเบื่อกับแกจริงๆ ผมจะเอาตุ๊กตาตัว ผมจะเอาตุ๊กตาตัวนี้มานอนข้างกับผมด้วย เดี๋ยววะ ใช่ นี่ สีต้องการ เดี๋ยวตามมาได้ไงเนี่ย จำได้ว่าอยู่ตรงบันไดอยู่ไม่ใช่เหรอ สอบ หยุดการกระทำของเจ้าโอ้
Temukan produk terbaru serba sebelas ribu di Lazada satu satu Sale. Beli sekarang.
แน่แน่แน่อ่ะทุกคน มาละอ่ะฮะ ไปหยิบนมมา เหมือนเดิมนี่ ฮะ เอ้า เฮ้ย หาย เดี๋ยว อืม อยู่ไหนวะ เออนมลอยได้ ไป เช็คอินเทอร์เบิลเราก็แค่เดินตามไป โดยที่ถ้าเราปิดประตูแบบเนี้ย มันก็จะเปิดประตูเองได้นะครับ นะเห็นไหมทุกคน เนี่ยแล้วมันก็เปิดประตูได้มั่วซั่วเลย เอ้าแล้วทำไมมันไม่ทำลายอันนี้ ทำไมต้องเดินไปอย่างโง่เง่าด้วย ทุกคนก็เห็นอยู่นี่ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนหน้านี้ อันนี้มันบินได้ แล้วคราวนี้มันเดินได้อะ ผมไม่เห็นนะเพราะว่าผมไม่เห็นดวงตาของมัน เพราะผมใส่แว่นหล่อเท่ให้มัน เอาเด็กไปนอน ผมว่ามันต้องเป็นออเดอร์ อะไรหรือเปล่าเพราะเห็น เหมือน พี่เขาคนอื่นเขาอันนี้ ปิดประตู เรื่องต่อไปคืออะไรวะ แมวเอาไปแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไม่ได้เอาวะ งั้นเอาไปทั้งสามตัวเลยแล้วกัน ง่ายๆดี คุณได้แล้วนี่ โอเค แล้วก็อ่านต่อ ฮอปฮอป เปิดประตูแล้วก็ปิดประตู เอ๊ะเดี๋ยวนะ แต่ว่าไปห้องนี้มันมีรอยเท้าสีฟ้าด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวซีเข็ดนี่ไง ความลับ อืม ทำไมทุกอย่างมันเป็นมืดๆหมดเลยวะ อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวนะชิวเอาโซฟาได้ไง เราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะเราตกได้ไหม ตก ตกไม่ได้ แมวน้อย Black Cat ศูนย์ The Black Cat น่าต้องเป็น puzzle ใหม่แน่นอนเลย ที่เป็นเกี่ยวกับแมวหรืออาจจะหรืออาจจะเป็นเกมอื่นก็ได้วะ เพราะผมก็ไม่รู้ No โดนประตูขัง No ไปละเป็นงี่เง่าที่สุดในโลกที่ผมโดนประตูขัง เดี๋ยวนะ อืมกระต่ายนั่นของนายอ่ะ แน่แน่ฉันจะดูเก็บ นั่นไง วางไว้บนโต๊ะ มันต้องเกี่ยวกับที่มันเป็นประตูกระต่ายแน่นอนถึงกระต่ายมันมาหรือว่าจะไม่ใช่วะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> คือมันหรือว่ามันเป็นออเดอร์ที่กระต่ายสั่งมา เพื่อให้เด็กกิน หรือจะให้เรากิน ผมก็ไม่แน่ใจ แล้วโฆษณาก็มาอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไมรอบที่สามเรานอนเลยอะ ไปด้านบน เพื่อช่วยเพื่อ เพื่ออะไรนี่แหละจำไม่ได้ละ อ่ะฮะ เราจะต้องอ่านหรือเปล่า เนี่ยชีฟ เอากระเอาตุ๊กตาทุกตัวให้เลย เดี๋ยว มันเดินออกมาได้ไงวะ เปิด ไม่ปิด กินของที่เมื่อวานที่เราสั่งกันดีไหม ในห้องครัวใช่ไหม โอ้ นี่ไง เริ่มจากขนมปัง ใส่อะไรลงไปก็ได้เลยที่คุณต้องการ อุ้ยผมชอบเห็ด ในเกมนี้มีเห็ด ผมเอาห้าดาวให้เกมนี้เลย เพราะมันมีเห็ด แล้วก็แฮม แล้วก็อันนี้ผมชอบกิน แล้วก็ตามสุดท้ายก็คือเห็ดที่ผมชอบ เอาล่ะ ได้เวลา ปิด โอ้ ฟีดมี ให้อาหารเด็ก นายมันแกมันปีศาจ เดี๋ยว ผมเป็นปีศาจตอนได้ไง เดี๋ยวนะ no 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 จะขังฉันทำไม เขาวงกตแน่นอน อืม อืม นี่มัน ที่เดิมนี่ โอ้ เดี๋ยว ผมเห็นแวบๆ เด็กมันว้ามาได้จากเมื่อกี้ แบบฟิวมาเฉย เปิดประตูดีกว่า เอาเด็กไปนอน ไม่ใช่นอนสิ มา อุ้ย เดี๋ยว ของมันออกมาเฉย เดี๋ยวนะจำได้ว่าในกล่องมันไม่มีเค้กนะ ผมห้ามโดนใช่ไหม โอ้ยโอ้ย โอ้ยผมโดนแล้วผมมันบาดเจ็บอะ โอ้ย ไปด้านบนเพื่อทำลายกระจก ทำลายอุ้ยชิ โอ้ อะ หาเด็ก โอ๊ย อย่าโดนของ มานี่ ทุกอย่างมันดูเก่ามากเลยอะ เกิดอะไรขึ้น และของเล่นก็เก่ามากเลยด้วย ฮะ นิทานแกะ อ่ะฮะ ทุกอย่างมันดูเก่ามาก เอ๊ะเดี๋ยวนะ แล้วที่เราเอาฉุกเฉินมา มันเพิ่มพลังให้เด็กเหรอ แล้วเด็กมันจะทีโพสทำไมวะเนี่ย ผมข้ามเลย แล้วแกะก็โดนกิน เดี๋ยวนะ ที่เราจะบูชาให้เด็กอะ เดี๋ยวนะ อย่านะ ไม่ แล้วผมก็โดนคืนกินวิญญาณ ฝันดี jump scare ปะ jump scare ไม่จำ ก็ขอบคุณที่รับชมฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
その程度のレベル。
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอโทษด้วยนะที่ผมอะ ช่วงนี้ผมไม่ได้เล่น ไม่ได้ไม่ใช่ดิ ไม่ได้เล่น ไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ก็เพราะว่าผมบางครั้งผมอาจจะมีงานด้วย ไม่ก็การบ้านนี่แหละครับ ก็วันนี้ก็ข้อก็ต้องขอตัวลากับไอเด็กเปไอเด็กวิวนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับก่อนปิดฉากผมขอทำอะไรบางอย่างหน่อยอืมไอเด็กเวล มาเดี๋ยวนี้เลยแก มาเลยแกนะแก ทำไว้ฉันเอาไว้ที่แล้ว กลืนกินวิญญาณ แล้วก็จะไล่ฆ่าฉัน ไป
Coca-Cola espuma.